สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวนำยายติ๋วเด้อจ้ายายติ๋วจะเฮ็ดวีบแวบหน่อยๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้ออ้างแนวกินจ้าอ้างแนวกิน อ่อมไก่นะคะ ใส่มะเขือใส่ต้นหอมจ้าอ่อมปีกไก่เด้อจ้า ปีกไก่ที่ยายติ๋วอบนั่นแหละจะซื้อมาอบ ธูปใช่ไหมคะ มีค่ะ จ้าอ่อมไก่ อันนี้แจ่วพริกป่นเด้อจ้ะ แจ่วที่ยายติ๋วกินกับหนึ่งปลาจ้ะใส่มะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเทศอยู่ต้นมัน <laughs> หน่อยยายติ๋วได้ใส่2ลูกจ้ะโขลกใส่นะคะเผ็ดๆอย่างนี้เลยนะคะแจ่วยายติ๋วจ้ะ แล้วก็มีนี่ทอดไข่ร้อนๆเลยจ้า มาเด้อมากินข้าวนำยายติ๋วจ้า สุขุสุขคนเด้อมามามา FC ที่น่ารัก ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้า มามาค่ะมา อันนี้ก็เป็นยาลดความสวยของยายติ๋วนะคะนี่กระปุกยายายติ๋วจ้า มาวันนี้ยายติ๋วอ้างกับข้าวด้วยจ้า อ้างกับข้าวอ่อมไก่จ้ะใส่ต้นหอมหลังบ้านนะคะอ่อมไก่ ใส่มะเขือใส่ต้นหอม ใส่กะหล่ำปีจ้า จ้ามือสิคะ น่ากินกันบ่จ้าอ่อมไก่อ่อมมาใหม่ๆเลยค่ะ อายห้วยห้วยเลย จ้า นี่ก็แจ่วบักเลน จ้าแจ่วบักเลนใส่ปลาร้านัวแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ ใส่พริกเผ็ดๆซอยหอมใส่จ้ะแซ่บจ้ะแล้วก็มีนี่ทอดไข่เจียวหัวหอมนะคะ ใส่หัวหอมเยอะๆ หอมหัวใหญ่ใส่เป็นหัวเลยจ้ะไข่2ฟองนะคะ มากินนำกันจ้า นี่ก็คือขนมแม่ติ๋วเนาะนี่ข้าวเหนียวร้อนๆจ้าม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 า มาเด้อค่ะเด้อยายติ๋วก็วิบแบบ3 นาทีอ้างกับข้าวจ้า นี่นะคะ จ้า มามามากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย FC ที่น่ารักทุกท่านทั้งเมืองลาวเมืองไทยจ้าเมืองนอกเมืองนาไปเห็นแนวกินบ้านๆเฮาอยากบ่คะ อยากบ่อยากบ่อยู่เมืองนอกก็บ่อึดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นอยู่เห็นพี่น้องโอ้ยไปจ่ายตลาดเผลอๆอยู่เมืองไทยบ่มีซ้ำผักที่เมืองนอกกิน <laughs> มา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  มาเอิ้นกันกินธรรมดาเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะจ้ะ มา อ้างกับข้าว อ้างกับข้าว เบิ่งบ้านยายติ๋วเด้อ พู้นเห็นบ่ เป็นร้านค้านะคะ จ้า นี่ มายายติ๋วก็วิบเว็บให้เบิ่งจ้า มา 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 ขอบคุณนะคะ 3 นาทีแล้ว อ้างแนวกินจ้ะ ยายติ๋วก็ขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า เลิฟๆ ทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า